คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะรุนแรงไม่ว่าจะเป็นเลือดสาดกะโหลกระเบิดหรือว่าสมองไหลออกมาถ้าใครทนไม่ได้ผมแนะนำให้รีบปิดไปโดยด่วน ผมเตือนแล้วนะ สวัสดีครับผม My name is P'Petch วันนี้อยู่เกม Repella Fella นะครับใน part ที่ 2 เกิดจากที่ part ที่แล้วนะครับปรากฏว่ามีทหารกลุ่มหนึ่งนะครับได้ทำการทิ้งระเบิดลงมาที่เมืองเรานะครับแล้วก็ตู้มนะฮะเมืองเละเทะเป็นโจ๊กนะครับ และตอนนี้คือเราได้ทำการหลบหนีนะครับผ่าน เหมือนจะเป็นเรือฉุกเฉินนะครับตอนนี้ก็คือมาที่ศูนย์หลบภัยแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นศูนย์หลบภัย แค่ผมคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นด้วยเดี๋ยวไปดูกันใน part นี้ let's go มาเฮ้ยแต่มันเป็นห้องแบบว่าห้องสี่เหลี่ยมเลยเหมือนเราต้องอยู่คนเดียวหรือเปล่า น่าจะคงเป็นอย่างนั้นเลยครับเฮ้ยแต่มีท่อตรงนี้ ท่ออะไร
It's a hatch of some sort.
อ๋อมันจะเป็นท่ออะไรบางอย่างเออรู้เพื่อนรู้ อะไรกันเนี่ย ถึงคุณฮอลเหรอ ตามข้อตกลง190909เราจะมีของต่างๆที่จำเป็นให้สำหรับคุณเนื่องจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานขนาดไหนอาจจะสัก15ปี บอกว่าคุณจะพร้อมรับมือนะเพื่อทำให้แน่ใจว่าระบบการช่วยเหลือของเราเนี่ย มีประสิทธิภาพเพราะเราต้องการให้คุณนั้นใช้ในเวลาที่จำเป็นเท่านั้นนี่นะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อในการใช้หลายๆรอบนะเข้าใจไหม แล้วถ้าเกิดว่า มันมีเหตุการณ์หรือข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยกดปุ่ม emergency ได้เลยพอพูดถึงเนี่ยมันจะมีช่วงที่เราต้องบำรุงรักษาอยู่2ทีมนะจะมีทีม BA แล้วก็ทีม JR เดี๋ยวจะมี2ทีมนี้เนี่ยเข้าไปตรวจสอบแคปซูลคุณ2ครั้งต่อปี ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็ได้โปรดติดต่อพวกเราได้ตลอดเวลาเลยนะพวกเราหวังว่าคุณจะสนุกกับการอยู่ที่นี่นะ สนุกตายเลยชิบหายอยู่คนเดียวนู่นจะเป็นประสาทตายก่อนหรือเปล่า15ปีเลยนะ
It's a drain on the floor.
อันนี้มีฮะ
Excess water.
อ๋อก็คือ เป็นทางปล่อยน้ำเหรอ คือถ้ามีของเสีย อะไรก็คือใส่ไปในนี้ได้เลยปะแล้วมันจะออกไปข้างนอกประเด็นเลยคือถ้าคิดตามนะ
It's a drain on the floor.
เวลาเราหย่อนอะไรลงไปเนี่ยความกดอากาศข้างล่างมันสูงใช่ปะมันก็ต้องดันขึ้นมาหรือเปล่าแล้วมันก็น่าจะค้างอยู่ตรงเนี้ย
Looks like a spool of some kind.
อันนี้อะไรวะเนี่ย spool เหมือนจะเป็นคล้ายๆกับเทปอะไรปะ เฮ้ยตรงนี้กด ได้แต่เดี๋ยวขอเช็ค
A toilet.
ก่อน
Doesn't look like it's been used.
มีอะไรให้กดอีก ไหม
It's marked emergency.
โอเคอันนี้กดปุ่ม emergency อันนี้ล่ะ
Dose. Dose of what?
สิ่งที่ต้องทำเหรอ สิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันกินข้าวอ่านหนังสือฝึกฝน โดสกินยาด้วยเหรอเนี่ยแล้วก็มีกินอาหารกินยานี่คือยาอะไรวะ อาจจะเป็นยาลดความเครียดหรือเปล่า อันนี้มีอะไรบ้าง โอ้ เอาดูเฉยๆเหรอเพื่อนไม่หยิบมาหน่อยเหรอ สักชิ้นก็ได้เผื่อจะเป็นอาวุธ โอเคทำอะไรไม่ได้จริง ให้ตายเถอะ
A metal chair. Might be a safe?
ตรงนี้เป็นตู้เซฟแล้วก็มีเก้าอี้เหล็กด้วยครับ
A drain.
มันต้องเป็น เก้าอี้เหล็กเลยเหรอวะอาจจะใช้เพื่อที่จะ
Does this place leak?
ความทนทานหรือเปล่า
Why would anyone need a clock like this?
ทำไมคนเราต้องมีนาฬิกาแบบนี้ด้วยวะ น่าจะใช้เพื่อการนี้แหละฮะ ประเด็นเลยคือตัวเราเนี่ยตอนนี้รู้อย่างว่าข้างนอกไม่ระเบิดไปแล้ว <laughs> น่าจะยังไม่รู้ อันนี้อะไรเอ่ย นายเป็นใคร
So, who am I talking to here?
แล้วฉันคุยกับใครอยู่เนี่ย
Hello, I am a
สวัสดีครับ ผมชื่อการเนี่ยเป็น
GARN AI.
AI อ่ะ
My primary function is to help visitors with my state-of-the-art introspection module.
หน้าที่สำคัญของผมคือช่วยเหลือคุณครับ
Meaning, beyond what I have already told you, I can only answer a question with a question.
แต่อย่าง ที่บอกคุณว่าผมสามารถตอบคำถามได้บางคำถามแค่นั้น ฉันจะออกไปจากที่นี่ยัง ไง
How do I get out of this place? What was all that shit about waiting 15 years?
ทำไมฉันต้องรอถึง 15 ปีด้วยเนี่ย
Where would you go? Would it be preferable to wait 15 years where you came from?
คุณจะไปเหรอครับ คุณแน่ใจเหรอว่าที่อีก15 ปีนายจะมีที่อยู่สำหรับคุณเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันพัง นายอะ
Just out of curiosity,
แค่ สงสัย อะ
what'd happen if I smashed this box into 1,000 little pieces?
Why would you risk damaging my systems?
ทำไมคุณถึง
Can you live without a supply of oxygen?
ต้องทำร้ายผม ด้วยฮะ
Would you like to live in darkness for 15 years?
เดี๋ยวคุณก็ ขาดการ support ไปตลอด15 ปีหรอกนะ แล้วมีอะไรให้ทำในนี้บ้าง
What am I supposed to do down here?
Do you enjoy reading and sleeping?
ก็อ่านหนังสือกับหลับนะฮะ เอ้า แค่นี้เหรอ มีอาหารไหม
What am I supposed to eat?
What choice do you have?
แล้วคุณมีตัวเลือกอะไรบ้างนะ Oh, what the นี่คือของกินกูเลย เป็นเหมือนอะไรวะ อาหารกระป๋องใช่ปะแล้วก็มียาด้วย มีถามคำถามต่อด้วยนะ กูจะถามอะไรอีก ที่นี่มันที่ไหนอะเนี่ย
What's this place for? Who created it?
ใครเป็นคนสร้างเหรอ
Is it not a better question to ask where the creator is now in light of recent events?
มันไม่ใช่คำถามที่ฉลาดเท่าไหร่นะครับ ในเมื่อผู้สร้างอยู่ที่นี่แล้วอะอ้าว มันจะบอกว่าไอ้คนที่โดนหมูขวิดตายนี่เป็นคนสร้างเหรอ ปล่อยฉันออกไปนะเว้ย
Just let me out of here, would ya?
Is that a question?
นั่นคือคำถามหรือเปล่า อะไรวะ มันช่วย เป็น AI ที่แบบกวนส้นตีนจริงๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อ คืน
Do you have any idea what's happening up there?
How can I be sure? Am I not down here?
แล้วผมจะแน่ใจได้ไงครับเนี่ย ผมไม่ได้อยู่ข้างบนซะหน่อย
Is there any way I can contact the outside world?
ขอฉันใช้วิทยุส่ง
Can you be sure there is an outside world?
ขอความช่วยเหลือหรือเปล่า คุณแน่ใจเหรอว่ามันมีโลกภายนอกให้คุณอยู่ ก็ลองดูก่อนไม่ได้เลย แล้วประตูบนกำแพงอะ
What's in that container on the wall?
Why don't we wait 15 years and see?
ทำไมเราไม่รออีก15 ปีแล้วค่อยมาดูอะฮะ กูตายก่อนใน15 ปีเนี่ย กูจะตายเพราะความแบบความเบื่อหน่ายนี่แหละ นายบอกว่ามีบาเรียเปิดขึ้นแล้ว มัน หมายความว่ายังไงเหรอพวก
When I landed in here, I heard barrier activated. What kind of barrier did you mean?
What type of barrier would put you most at ease?
แล้ว
Ah, you're a
barrier แบบไหนที่คุณสะดวกที่สุดล่ะ
ass.
โอ้พระเจ้าช่วยนายนี่มึงตอบคำถามได้โคตรโคตรกรวกเลยว่ะ โอเคพอแล้วพอแล้ว หยิบปืนได้ ไหม
Used to belong to my grandfather, from the war.
อันนี้เป็นของปู่ฉันน่ะ เคยใช้ในสงครามด้วยนะ
I suppose these might keep me busy for a while.
แล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยล่ะ คือ แต่มีอาหาร
Yeasty bite.
drop นะเราไปเก็บกินหน่อยไหม
On its own? Nah.
เฮ้ยอะไรอะ เทปเหรอ
Is this thing on?
นี่เปิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย
Oh, too many buttons.
โอ้พระเจ้าช่วยไอ้ปุ่มเยอะ แยะทำไมหมดโอเคที่ว่าเปิดละ
I think that's it. <clears throat> How's it going, old friend?
แล้วเป็นไงบ้างเพื่อน
Listen, mate, I figured it'd be best if I didn't put this in writing.
ฟังนะ ฉันคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า ถ้าฉันไม่เขียนลงไป
Everything should be good to go, and I just wanted to let you know that they managed to slot the
ฉันแค่อยากที่จะบอก ให้นายรู้อ่ะ เขามีสนามแม่เหล็กพิเศษ
semi-stasis field into your retreat.
ที่ติดตั้งอยู่รอบแคปซูล
I'm no technician,
ถึงฉันจะไม่ใช่ ฝ่ายเทคนิค
but I've been led to believe that time will function differently in this little capsule compared to the outside world.
ก็เถอะแต่ฉันมั่นใจว่า เวลาที่อยู่ที่ นั่นน่ะมันจะทำงานแตกต่างจากโลกภายนอกอย่างแน่นอน
That is to say, if it works.
เอาจริงคือถ้ามัน work อะนะ
For all I know, it'll turn you into a fucking hot dog.
สิ่งที่ฉันรู้ก็ คือนายจะกลายเป็นฮอทด อกอย่างแน่นอน
Anyhow, I've got my own nest to get sorted.
พวก เอาเถอะเดี๋ยวฉันขอไปจัดของ
Won't be as fancy as this, but it'll do the job.
ก่อนแล้วกันนะมัน อาจจะไม่ได้ดูดีแต่ก็ทำงานได้
Scary days ahead. See ya, mate.
วันที่น่ากลัวอยู่ข้างหน้าไว้เจอกันนะพวก เหมือนเขาจะคุยเรื่องไอ้นี่แหละครับไอ้เรื่องแคปซูลเนี่ย
It's nothing too fascinating. You wipe your ass with it.
ไม่น่าสนใจเท่าไหร่อ่ะเอาไว้เช็ดตูด <laughs> อันนี้เหรอเฮ้ยแต่มันเหมือนเป็นกระดาษนั่นเลยวะไอ้กระดาษ A4 อ่ะโอ้โหบาดตูดตายใช่ไหม มีอาหารกระป๋องด้วย
This is where food comes out.
อ๋อเฮ้ยอ๋อมันมีท่อข้างบนหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ไอ้ท่อนี้เป็นท่อที่รับเราลงมา แล้วอาหารมันอยู่ไหนวะอาจจะเป็นแบบคลังอยู่ข้างหลังครับ
This is where food comes out.
แล้ว หยิบไปก่อนไม่
This is where food comes out.
ได้เลยเพื่อน หยิบไม่ได้ปะ โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดดูอันนี้มีหน้าจออะไรไม่รู้ครับ ยินดีต้อนรับครับคุณลูกค้า ตามข้อตกลงของ 190909 เนี่ย คุณจะต้องอยู่อาศัยถึง 19 ปีโอเคโปรดเลือกสิ่งที่คุณจะทำด้านล่างต่อไปนี้จะมี2สายมีทางฉลาดกับทางแบบกล้ามเนื้อ
Experimental training?
ผมว่าเอาเป็นแบบ สมองหน่อยแล้วกันนะคือตอนนี้ผมคิดว่าเรามีปืนไงเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบกล้ามเนื้ออะไรให้มากความอันนี้แล้วกันครับ intelligence โอเคตอนนี้กำลังโหลดวิธีการเตรียมตัวนะ อาจจะต้องรอถึง12ชั่วโมงนะครับในการเตรียมการ ขอให้คุณโชคดีกับการ ทดลองการฝึกซ้อมนะ เยี่ยมแล้วเราต้องทำไงต่อ นอนเลยล่ะ
This is where food comes out. I suppose these might keep me busy for a while.
ยกไอ้นี่หน่อย ไหม ยกไม่ได้เลย โอเคกูนอนจริงนะ โอ้โหแล้วแม่งห้องโคตรแคบสีเขียวมากูนึกว่าทหารเลยอันนี้
It's a drain on the floor.
เฮ้ยอะไร อ่ะ
I don't know what most of this is,
อันนี้ เป็นของที่สั่งเพิ่มขึ้นมานะครับ
and who paid for it.
AI Package 2,500 ดอลลาร์เอ้ยแพงจังวะ <laughs> โคตรแพง Meal Upgrade Meal Upgrade นี่คืออาหารเหรอ น่าจะเป็น อาหารจำนวนของอาหารนะครับ ตอนนี้คือมีอยู่ 5,000 กระป๋อง คิดว่า โอเค แสดงว่าอยู่ดีอีกนาน 15 ปีเลยเหรอเพื่อน มันก็นานอยู่เนี่ย โอเคอะนอนพักเลยแล้วกัน รอตอนกลางคืนครับ เดี๋ยว มาดูว่าจะเป็นยังไง
It was at this point that he felt comfortable with his new lodgings.
หลังจากที่ เขา
He decided to call it a day.
รู้สึกสะดวกสบายกับพื้นที่ ใหม่แล้ว
Little did he know how much would change from this point on.
เขาก็ตัดสินใจที่จะ นอน เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรจะเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหน
<sighs>
What the fuck มึงกินน้ำแบบนี้เลยเหรอ หรือมันเป็นที่ตักน้ำวะ เดี๋ยว What the fuck is that a penis?
Are you enjoying yourself there, mate?
เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ เฮ้ยสนุกหรือเปล่าเนี่ยพวก เฮ้ยอะไรอ่ะใครพูดอะไรวะ
Who said that? You did. What?
นายเป็นคนพูดไง เรา
We're the voices inside your head, you big idiot.
เสียง ในหัวไม่เคยได้ยินเลยไงเราอีตูด
What do you think you've been learning about all this time?
นี่นายไม่เรียนรู้อีกเหรอ
Voices?
เนี่ย
In my head?
เสียงใน หัวฉันเหรอ
I've gone crazy, haven't I?
ฉัน อาจจะเป็น บ้าไปแล้วก็ได้นะ
Far from it, my friend. You've just learned to be a bit more in touch with your inner self.
ฉันคิดว่ามันมากกว่านั้นนะ พวกเหมือนนายเนี่ย กำลังคุยกับจิตใต้สำนึกของนายอยู่ต่างหากเล่า
In touch with your inner self? That's the puffy way of saying it.
นายพูดบ้าอะไรเนี่ยคุย กับจิตใต้สำนึก
What he means is, if you ever need help,
อะ สิ่งที่เขา จะบอกก็คือว่า ถ้านายต้องการความช่วยเหลือแล้วก็
you can count on us.
ไว้ใจพวกเราได้เลย
We're with you from now until the very end.
นะ พวกเราจะเป็นคนที่อยู่กับนายเองจากต้น
Yep,
จนจบละอ๋อพระเจ้าช่วยฉันเสียสติไปจริงด้วยเนี่ย
I've lost it. Is he deaf or just stupid?
โอ้ยนายนี่เงียบปากไป
Oh, shush you.
เถอะฉันบอกแล้ว
I said we should have waited until he was in bed
ไงว่าเราควร จะรอตอนเขาหลับก่อน น่ะ
and not
แล้วก็ไม่ตอนที่เขากำลัง
having a wank. Oh, never mind him.
ไม่ใช่ ตอนที่เขากำลังตืดๆเหรอ
He has no manners whatsoever.
อ๋อช่างหมอนั่นมันเถอะมันไม่ ค่อยมีมารยาทเลยนะถ้า
If you're in my head,
เกิดว่าพวก
how do I make you go away?
นายอยู่ในหัวฉันจริงแล้ว
Now who's got no manners?
ฉันจะไล่พวกนายออกไปยังไงแล้ว เนี่ย
Well, we'll leave you to
โอเคถ้างั้นฉันจะปล่อยให้นาย
it. See you soon.
อยู่กับตัวเองแล้วกันนะไว้เจอ
Don't go blind, mate.
กัน อย่าเอาแต่หน้ามืดตามัวเลยพวก เฮ้ยมัน15 ปีจริงเหรอเนี่ยสาหร่ายขึ้นแล้วข้างนอกอ่ะ
Attention.
โปรดฟัง
Life-preserving systems have been depleted.
ตอนนี้ ระบบการเก็บตัวได้ ทำงานสิ้นสุดแล้ว
Please prepare to leave the capsule at once.
ได้โปรด หนีออกจากแคปซูลโดยด่วน
Warning, the capsule will begin flooding in 60 seconds.
โปรดระวัง แคปซูลนั้นจะมีน้ำท่วมออกมา
Please vacate immediately.
โปรดเดินทางโดยด่วนโดยด่วนโดยด่วนก็มา ไปแล้วครับ ได้เวลาลุยอันนี้คือ15 ปีเลยปะ15 ปีต่อมาจริงแต่เวลาข้างล่างนี่เร็วกว่าตั้ง7 เท่า105 ปี15คูณ7หรอใช่ปะ น่าจะ15 คูณ
15 years later, or 105 years in the real world,
7 15 ปีต่อมา หรือจาก
this is where the real
100 ปีถ้าเทียบจากข้างบนนะ
begins.
อากาศธรรมชาติ
Wait,
เดี๋ยวนะ
someone's over there.
มีใครอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
Oi,
เฮ้ย
over here!
ตอนนี้
Эй, ты! Руки вверх и на выход!
Whoa, there's no need for that. Put it down.
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนนะวางปืนลง ก่อนได้ไหมอ่ะ
Ни слова больше! На выход!
กูฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย ภาษาอะไรวะ
I don't think she understands me.
เขาคงไม่เข้าใจฉันน่ะชีนาเวซารุคามพระเจ้าช่วยวิดีโอพิโซ ยิงเลยเหรอ คุยก่อนก็ได้มั้งเดี๋ยว แต่ผมกลัวเขายิงเลยไอ้เกมนี้ไม่น่าไว้วางใจใช่ไหม ลองพยายามทำให้เขาใจเย็นลงก่อนแล้วกัน
Just listen for a sec.
ขอฟังก่อนได้ไหมอ่ะเอ้ยจะ
Wait a minute, that's
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะนั่นไม่ใช่สิ่งที่
not what happened.
เกิดขึ้นน่ะขอฉันคิดอีกรอบหนึ่ง
Let me think.
ยิงเธอด้วยปืนพกแล้วกันเอออะปืนพกปืนพก
Ah.
แม่งเอ้ยยิงแม่งเลย <laughs> มึงยิงกันง่ายอย่างนี้เลยเออ โอ้โหแล้วเข้าเอ้ยไม่ได้เข้ากลางอกซะหน่อยเขายังรอดชีวิตอยู่
Looks like it went straight through.
โอเครู้สึกว่ากระสุนผ่าไปเลยเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะคุณจะปลอดภัย
You'll be right.
แม่งเอ้ยคุยกันไม่ได้ก็ต้องยิงแล้ววะ
Ah, what a bloody mess.
บ้าเอ้ยเลือดไหล
Where the hell am I?
เต็มเลยเนี่ย
Stop, wait.
แล้วฉันอยู่ไหนอะ
Huh,
เดี๋ยวก่อนรอ ก่อน
so you do speak English.
เอ้าก็พูดภาษา อังกฤษนี่
Don't let them see you. If they see you, they will kill us both.
อย่าให้พวกเขาเห็น นาย ถ้าเกิดว่าพวกเขาเห็นแล้วก็เขาฆ่าพวกเราหมด
Kill us? Why?
แน่
Who are they?
I thought you were one of them.
ทำไมอะ ฉันคิด ว่านายเป็นกลุ่มคนของพวกมันน่ะดังนั้นฉันก็เลย
That's why I...
Ah, that's just great.
พระเจ้าช่วยโคตรเยี่ยมเลยวะ ถ้างั้นขอจัดการพวกมันอย่างเงียบๆเราฝึกสมองมาแล้ว ระดับ intelligent ความฉลาดของมนุษย์เนี่ยมันต้องแรงกว่า AI อยู่แล้ว ขอโทษนะเพื่อนแต่นี่จะเป็นนะ โอ้โห แล้ว100 ปีคือผมไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง ฮัลโหล ขอสักหน่อยดิเพื่อน เสียงอะไรวะ กูใส่เลยละกันไม่เก็บเสียงด้วยจังหวะนี้ โอเควิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห แล้วเหมือนจะเป็นนางเอกหรือเปล่าคนนี้
Don't move.
เฮ้ยอย่าขยับนะ พวก
Do you speak English?
พูดภาษาอังกฤษได้หรือ เปล่า
Да, то есть, I mean, yes,
ชิบหายแล้ว ผมหมายถึงใช่ครับผมพูดได้อะเยี่ยม
I speak English.
You're
เลย
a medic, right?
ถ้างั้น น่าคงจะเป็น หมอสินะ
This lady, she has a shoulder wound.
คือผู้หญิงคนนี้น่ะ เขามีบาดแผล
Reckon you can help?
Yes, I think so.
ช่วยรักษาเขาหน่อย หรือเปล่า
Please put that away and lay her down.
โอ เคครับได้โปรดเถอะเอาปืนลงก่อนเถอะนะ ก็แค่นั้นแหละ
<sighs> She is lucky. It went straight through,
เขา โชคดีนะฮะเนี่ยกระสุนมัน ผ่านออกไปเลยอะ
but she has lost a lot of blood.
แต่ว่าคงจะ เสียเลือดเยอะมาก
Can you tell me where we are exactly?
คือนายรู้หรือเปล่าว่า
I don't recognize anything.
ฉันอยู่ไหนอะพอดีฉันจำอะไร ไม่ได้เลยอะนี่คุณความจำเสื่อมเหรอ
You lost? Where do you want to go?
เราอยากที่จะไปไหนล่ะฮะ
<laughs> That's a good question.
นั่นคำถาม ที่ดีนะ
Are there any towns or settlements around here?
แล้วมัน มีเมืองหรือ ว่าที่ตั้งอะไรแบบนี้ไหม
If you want a settlement, there is a train.
ถ้าเกิดว่าคุณกำลังหา ที่ตั้งแล้วก็
Yes, train that will stop near here very soon to unload supplies.
มันมีรถไฟที่กำลังมาถึงแล้วเหรอครับ
If you can board it, it will send you in the right direction.
พอดี ว่าเอาของมาส่งน่ะ ถ้าเกิดขึ้นมันไปแล้วก็ไปในทิศทางที่ถูก
Really?
ต้อง
But how can I get on this train? I'm guessing I can't just buy a ticket.
โอเค แล้วฉันจะขึ้นไปยังไงอ่ะ ฉันไม่มีตังค์ซื้อตั๋วด้วย
No,
สิ
no, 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 no ticket.
อ๋อไม่คือมันไม่ต้องใช้
But you can probably sneak onto the train very easily.
ตั๋วน่ะ บางทีคุณอาจจะต้อง ลอบขึ้นไป
It is big train.
มันเป็นรถไฟที่ขนาดใหญ่น่าจะเข้าง่ายอยู่ครับ
Well, we'll see, I guess.
โอเคฉันเข้าใจ
So,
ละ
what do you think I should do with you?
แล้ว ฉันควรจะทำอะไรกับนายดีแล้วเนี่ย
Please, I'm just a doctor, not soldier,
อ๋อได้โปรดนะ ครับผมเป็นแค่หมอ
like her.
ไม่ใช่ ทหารซะหน่อยอะเป็นเหมือนเธอนี่แหละ
I can tell she's engineer from her uniform, not a fighter.
ดูจากชุดก็ได้อะ
If you spare her, please spare me.
ไม่ใช่สาย บวก
Take my weapon, I don't care.
ถ้าเกิดว่าคุณยังไว้ชีวิตเขาผมขอร้องแหละครับไว้ชีวิตผมด้วยเถอะ Let Fate Decide ปล่อยให้ชะตากรรมนำทาง มันมีอย่างนี้ด้วยวะ Let him live put him to sleep first แทนก็อ่ะไว้ชีวิตครับเราเป็นคนที่ จิตใจเมตตาเพื่อนแต่ขอหลับก่อนนะขอให้นายหลับไปก่อน
Can't let you
จะให้นาย
warn anyone.
เตือนคนอื่นไม่ได้ โหแล้วเราพาสาวน้อยมาด้วยครับ จะขึ้นยังไงวะ อ๋อรถไฟจอดเขาจอดเป็นสถานี นึกว่าแม่งจะกระโดดขึ้นไปเลย นี่มีรถให้ด้วยอ่ะดูดิ
Пошевеливайтесь! У нас еще 3 остановки до утра!
คนต่างชาตินะภาษารัสเซียหรือเปล่า วะ
Empty everything from this car.
ภาษารัวๆอย่างนี้
Leave the prisoners alone. You, pick three others.
รู้สึกว่าจะมี นักโทษด้วยฮะ
Wait here until the truck arrives.
โอเคเราจะรอจนกว่ารถบรรทุกจะมา เฮ้ยเห็นปะเนี่ย โอ้โหมีจุดบุหรี่ข้างๆแบบนี้ ดีนะแม่งกระจกมาถึงเอ้ยเราตื่นมาพอดี
Where
เดี๋ยวอย่าเพิ่งส่งเสียง
are we?
เราอยู่ไหนกันน่ะเฮ้ยเงียบก่อนนะ
Don't make a sound.
จะส่งเสียง
Where did you get this car from?
แล้วนายเอาโร่มาจากไหนอะ
Quiet.
Don't tell me to be quiet.
เงียบก่อน อย่าบอกให้ ฉันเงียบนะ
Tell me where we are right now.
ฉันอยากจะรู้ว่าเราอยู่ ที่ไหนตอน นี้
Остаетесь здесь до следующей погрузки.
อาสมาราชิเมลีเกอร์
Идем с грузовиком, возвращайся в следующей неделе.
กสมอลกิเต เบชิกบเต
Why are we moving backwards?
ทำไมเ ราขับรถถอยหลังอะนี่เรา
Are we on a train?
อยู่บนรถไฟเหรอ
Are we on an RAEF train? Have you gone mad?
RAEF
Please,
นายบ้าไปแล้วเหรอเนี่ยปูตายนะโมอะ
Oh, I don't know who you are, who they are, or why it matters whose train this is.
คือฟังฉันนะฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร หรือว่ารถไฟคันนี้เป็น ของใครแต่ว่าพวกเรานั้นจะต้องไปที่ตั้ง
I was told it'll take me to a settlement,
เข้าใจไหมแล้วนี่แหละเป็นสถานที่ฉันกำลังจะ
so that's where I'm going.
ไป
We might get past the settlement, but this train is going to head straight into one of their underground stations.
โอเคพวกเราจะผ่าน ก็ได้อะแต่รถไฟคันนี้น่าจะไปที่สถานีใต้ดินนะนาย
Do you have a plan for that?
Plan?
วางแผนรับมือหรือยังอะแผนอะ
What was your plan when you decided to point a gun at
แผนส้นตีนอะไรเนี่ยตอนที่เธอยกปืนมาที่ฉันอะเธอมี
me?
แผนหรือไง
I'm sorry. There isn't a plan. What do you suggest?
โอ้ยขอโทษทีฉันไม่มีแผน หรอก
I think we should get off this train.
แล้วเธอคิดยังไง
Not now,
ฉันคิดว่าเราควรจะออกจากรถไฟคันนี้นะ
maybe further along when it's warmer. I think, with some luck, we can drive this car straight off the back without anyone noticing.
ฉันคิด ว่าถ้าเรามี โชคเนี่ย เราน่าจะ สามารถขับรถนี่แล้วก็ออกไปได้เลย
Fine, but it needs a key, and the key isn't here.
ก็ได้ แต่ว่าเราต้องมีกุญแจรถก่อน
Take this. I'll be back soon.
เอานี่ไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมา
Incompetence.
สุดเก็บเปลี่ยนต้องไปหากุญแจรถแล้วกุญแจรถอยู่กับใคร การโจมตีระยะไกลมีความเสี่ยงเสมอเพราะฉะนั้นนี่ระยะใกล้เลยครับ ขอโทษเพื่อนแทงหลายแผลเลยยังวันนี้
Смотри, что там?
ดูก็รู้ไม่รอดแน่ๆเดี๋ยวนั่นอะไรนะ
Центр, это Черный Медведь 4-5.
อุ้ยเขาเจอ ไอ้นี่เราแล้วอ่ะ ฮัลโหลครับ นี่แบ็คแบร์
Мы наткнулись на странное судно, дрейфует вдоль восточного берега сектора Д.
เราเจอ ยานพาหนะปริศนาครับอยู่ที่เขตชายฝั่ง section D
Удалось опознать судно?
รับทราบแล้วและระบุได้หรือเปล่าว่านั่นเป็นอะไร
Никак нет, это какой-то
ไม่ได้เลย ครับมันดูเหมือน
батискаф, что ли.
อาจจะเป็น ยานใต้น้ำอ่ะ โอเคขอทราบพิกัดหน่อย เดี๋ยวนะมีเรื่องตรงนี้ ชิบหายแล้วมันเริ่มแจ้งกันแล้วมั้งเนี่ย Smash his head break his neck โยนเขาออกไปจากรถไฟแต่ถ้าโยนไม่ออกจากรถไฟเขาจะแจ้งเพื่อนได้หรือเปล่าวะ แต่เขาก็จะมีชีวิตรอดนะเว้ย โยนเขาไปหน่อยแล้วกันผมไม่อยากจะฆ่าใครเลยอะโดยไม่จำเป็น ไปเพื่อน โอ้ my god นี่มันหนักกว่าอีกไอ้ชิบหาย
Центр, Черный Медведь 4-5.
ฮัลโหลครับ
Мы нашли два тела где-то в 200 метрах к западу от судна.
นี่หน่วยหมีดำอะ เราเจอศพ2 ศพ
Это наши.
อยู่200 เมตรถัดจากยานพาหนะฮะ
Думаю, им надо сообщить в госбезопасность.
ผมคิดว่าน่าจะเป็น Security Guard
Черный медведь 4-5, вас понял.
โอเคเข้าใจละ
Оставайтесь там, держите позицию.
ถ้างั้นดูแลพื้นที่นั้นไว้นะ
Psst.
เฮ้ย
Oi.
โอ้ยได้ยินไหม
In here.
อะไร วะเนี่ยนักโทษเหรอ
I saw what you did.
ฉันเห็นสิ่งที่นายทำแล้ว
I'm guessing you're not with these guys. Can you get us out?
ฉันคิด ว่านายควรจะไม่ใช่คนกลุ่มนี้สินะ
There's only two of us.
พาฉันออกไปหน่อยได้หรือ เปล่าอะ
That door. I need it open.
ประตูตรงนั้นน่ะ
I think they've got a switch somewhere that'll release it.
เปิดให้ ฉันหน่อย ฉันคิดว่าน่า จะมีสวิตช์อยู่อะ
If you can help us out, we'll return the favor.
ถ้าเกิดว่า นายช่วยพวกเราได้แล้วก็
I don't know. I'll have a look.
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปดูให้ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> กูต้องเซ็นเซอร์ยับแน่เลยนี้ อ่ะตาย แม่งเอ้ย มาถกกระโจงถกกระเจียวคุณนึกว่าเซาปาร์ค ถึงไหนละ checkpoint save เป็นการเดินทางที่ยาวนาน ตอนนี้เราอยู่ที่ RAEF Supply Train ครับ รู้สึกจะมี คนอยู่ข้างในด้วยนะโอ
They're sleeping.
เคเพราะเขาหลับอยู่
Best leave them to it.
ปล่อยเขาไว้ดีกว่า มี pick lock ด้วยเหรอเนี่ยมี10 pick lock ครับ ชิบหายแล้วมันอันไหนวะ อ๋อมันจะมีเสียงกึกกึกเว้ยคือถ้าถูกอะ
Ah, shit. I snapped.
โอเคโอเคผมเข้าใจละถ้างั้นต้องอันนี้ อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้
Ah, gotta try again.
โอเคไม่ใช่เมื่อกี้ อันนี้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 แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้สวยครับเสียงมันจะกึก2 ทีไว้ถ้าถูก
Got it.
ไหนดูซิมีอะไร มีปุ่มสีเขียวหรือจะปล่อยไว้เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวแม่งกดมั่วซั่วก็
It's garbage.
โดนเกมอีก
Not sure I need that.
ถังขยะนะครับ
Looks like a sink.
โอเคมีซิงค์ล้างจานขึ้นมา โอ้โหมีคนให้ซัดอยู่ข้างหน้าด้วย ไม่มีปืนด้วยอ่ะขอปืนได้ปะ
Yoink.
โอ้โหแล้วได้ปืนมาครับ
An oven on a train like this?
.22 LR
Don't know who's on the other side. Don't want to find out either.
อยากรู้ ปุ่มเขียวมันปุ่มอะไรวะ อ๋อเขาบอกว่านี่ปุ่มอยู่แถวนี้ปะ แสดงว่าอาจจะเป็นปุ่มปุ่มคนคุกหรือเปล่า เดี๋ยวลองกดดูไหม ลองผมว่านี่ไงใช่จริงด้วย เป็นปุ่มห้องขังครับ โอเค เรียบร้อย
Can't go back without the car keys.
ไปทีนี้ไปหากุญแจรถกัน อะไรวะเนี่ย มีใส่ยาในเครื่องดื่มด้วยเหรอ โอ้โหแล้วไม่มีว่ะ
Better not touch that.
ไม่แตะดีกว่า
A power outlet? A speaker? Or they're asleep. Hope they stay that way.
อะไรเยอะเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
They're asleep.
โอเคว่าเขา
Hope they wonder if these fellas are with those other guys from before.
รับอยู่ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้จริงเหรอเพื่อนมันอาจจะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำร้ายเราก็ได้โอเคได้ขวดมามีอะไรหยิบได้อีกไหมไม่ได้เลย
Yoink.
อุ้ย pick lock เจอ
Yoink.
pick lock อีก3ชิ้น ในนี้มีอะไร เฮ้ยมีกระสุน ด้วย
Mine now.
ของอร่อย รู้สึกว่าจะมี พันท้ายปืนปะเอ้ยพันจับปืนมันเรียกว่าอะไรวะไอ้ด้ามจับปืน <laughs> พันจับปืนเลยวะ มีเทป แล้วมึงกดเล่นอย่างนี้
Привет.
สวัสดี
This is a reminder to all personnel to keep an eye out for deserters and escapees.
ฉันจะขอ ย้ำเตือนทุกคนอีก ครั้ง ทุกคนนั้นจำเป็นจะต้องตามหาไอ้ผู้ หลบหนีแล้วก็
Our rails run in parallel to many of the roads and paths throughout the state.
ทหาร หนีทัพ เส้นทางของพวกเรา นั้นจะถูกลาก ยาวไปทุก
It's not uncommon to see wanderers traveling these areas.
state เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ เลย ถ้าเกิดเจอคน
If you sight any individuals on your travels,
พเนจร ถ้าเกิดนาย พบเจอ
be sure to stop the train to question them briefly.
ให้รีบหยุดรถไฟโดยด่วน
You can start with a simple question,
แล้วก็ลงไปถาม คำถามเขาซะ
which is to ask if they know their current location.
อาจจะเริ่มจาก คำถามง่ายๆ ก็ได้ ลองถามเขาว่า ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน
Every road sign is coded with a sector number to confuse fugitives unfamiliar with each territory.
ทุกถนน นั้นจะถูกเขียนตัวเลขไว้ซึ่งตัวเลข พวกนั้นเป็นตัวเลขแปลกปลอม
If the individual does not know the correct sector name corresponding to the number, you are authorized to take them into custody.
ที่พวกเรา เขียน ไว้เพื่อล่อผู้ก่อการ ร้าย ถ้าเกิดว่าตัวเลขที่ เขาพูดออกมา ไม่ตรงกับ ถนน ที่เรามีอยู่จริงท่านก็ จับเขามาได้เลย
Escort any and all captured individuals to your destination, where an MSS agent will examine them further.
จับทุกคนที่นายเห็น ตามทาง แล้ว MAS Agent นั้น จะเป็นคนจัดการและดูแลต่อ
It is your duty to be watchful. Хорошего дня.
แค่นี้แหละ โอเคเข้าใจละ ผมว่าจะมีผู้หลบหนีไม่ก็คนที่แบบหนีออกจากดินแดนอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเกิดเจอก็คือต้องจับมานะ อาจจะเป็น2คนนั้นก็ได้มั้งที่ถูกขังอยู่ในคุกนะครับ เดินทางเมื่อ2 ทุ่ม น่าจะถึงที่โอ๊ตฟอร์ดเวลา สองทุ่มครึ่ง นะฮะแล้วก็เวลาออกเดินทางทีก็คือ สองทุ่มสี่สิบห้า เหมือนจะเป็นข้อมูลการส่งของนะครับอันนี้ โอเค รับเรื่องเลย อาวิสเพรสพิสตอล เราถามอะไรเขาได้ด้วยเหรอ ไป ต่อไม่ได้
The next car's probably the engine.
เหรอวะต้องถาม
What I need should be here.
โอเคมา เรามีปืน เดี๋ยวแล้วทำไมมีดผมถามไม่ได้อะมีดผมไปไหนแล้ววะ เราถามด้วยปืนที่เก็บมาเมื่อกี้ครับ
Oi.
เฮ้ยตื่น
Oi.
ตื่นไอ้ตูด
Where are the keys to the Jeeps?
กุญแจอยู่ไหนกุญแจรถจี๊ปอะ
Jeans? I don't have any jeans.
กางเกงยีนเหรอมันไม่มีกางเกงยีนกูบอกจี๊ปไอเวนรถจี๊ปอะกุญแจอยู่ไหน
Jeeps. The Jeeps. Where are the keys?
You want Jeep? You going for ride?
อะไรอะเนี่ย
You should ask Fyodor.
นายจะไปขับรถเหรอลองไปถามเฟียดอร์ดูสิเขา
He's finishing drinking tea.
น่าจะดื่มชาอยู่มั้ง
He will take you for a drive.
เดี๋ยวเขาก็พานายไปขับเองนั่นแหละ
Thank you.
ขอบคุณมากนะ โขกสักทีหนึ่งแล้วกันตอบไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ฟิโอดอร์คือ ใคร วะ เนี่ย
I don't want to wake those guys. He's the tea drinker. I need to get him away from here. I should look through the passenger car first.
แล้วฟิโอดอร์คนไหนวะ คนนี้ป่ะไอ้คน ดื่มชาเนี่ย
He's the only one with a cup of tea. Got to get him away from here somehow.
ต้องพาเขาไปจากตรงนี้
Mine now.
คีย์การ์ดมักต้องพาเขาออกจากตรงนี้แล้วพาไปยังไงวะ
They're mugs. I don't need them.
อันนี้เหรอ
Mine now.
มีมีดเหรอเดี๋ยวนะเอามีดทำอะไรอะเอามีดขู่เขาหรือเปล่า
They're mugs. It's an oven.
อ๋อมีด <laughs> เอาไว้ขู่นั่นแน่เลยวะ โอเคอันนี้ใส่ยาเข้าไปได้ครับ เหมือนจะเป็นยาทำให้คลื่นไส้นะครับ
Perfect. This'll get him off his ass.
เวลากินอะไรผิดที่ส่งเข้าไปนี้เราก็สามารถที่จะกินอันนี้เพื่อที่จะเอาพิษออกมาได้อันนี้ผมเดาล้วนๆโอเคทีนี้ก็ทำให้เขาตื่น
Just gotta wake him up.
ตื่นเพื่อน ดื่มชาซะหน่อยอาการจะได้ดีขึ้น ร่างกายได้สดชื่น ไม่ง่วงเหงาหาวนอน <laughs> อ้วกแตก
Hopefully those car keys are on him.
โอเคบอกว่ากุญแจจะอยู่กับเขานะ ไหนเพื่อนขอดูหน่อยสิ อัดมีดเข้าไปที่หัวของเขาหรือว่าจะปาเขาออกจากรถไฟ ยิงเขาด้วยปืนเก็บเสียง ถ้าจะทำให้แบบว่าดูเนียนที่สุดเนี่ยผมว่า น่าจะต้องผลักออกจากรถไฟว่ะเพราะว่าเดี๋ยวกาคนอื่นตื่นมันก็ไม่เห็นเขาอีกอะ ถ้าผลักออกจากรถไฟน่าจะถ่วงเวลาได้เยอะกว่าขอโทษนะเพื่อนแต่ไปเถอะ มาเพื่อนมาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย โอ้ยมันเอาอีกแล้ว ฉากหวาดเสียวแบบนี้ ขอโทษนะเพื่อน จารานิโม โอ้โหแรงจัดจัด เลือดสาดเลย เราได้รับการยืนยันมาแล้วจากผู้พบเห็นเหตุการณ์ จุดตรวจก่อนหน้านี้พบเห็นชายและผู้หญิงอยู่บริเวณแถวนั้นเอ้ยรู้สึกมันรายงานข่าวมาแล้วว่า เขาบอกว่าผู้หญิงมีอาการบาดเจ็บ รายงานทันทีถ้าเกิดเห็น
Got it.
เหตุการณ์ผิดปกติ
Time to go.
ถึงเวลาไปละ
Hmm?
เฮ้ยใครวะ ไอเวนนั่นใครอะวิ่งหนีรอหาอะไรชิบหายโหยิงยับกูยิงยับ โอ้คนนี้ก็นอนเพลินเลย โอ้โหไอโดนหนึ่งแผล ไอตูดเอ้ย
What's the matter? Did they see you?
เป็นไรเหรอเขาเห็นนายเหรอโอ้โหชัดหรือยังล่ะอันนี้ชัดยัง
Что с тобой такое? Ты должен был сделать всего один шаг.
พูดภาษา อะไรวะเนี่ยกูฟังไม่รู้เรื่องไปแล้ว
Ну, блядь. What happened to your leg?
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับขานาย
Hey,
อะ
you can't drive like this.
นายขับแบบนี้ไม่ได้นะ โอเคก็ แค่
You're going to crash.
เดี๋ยวก็ชนหรอกมานี่ให้ฉันขับ
Let me drive.
โอ้โห
And with that, he had his first setback.
และแบบนั้นเขาก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์
Quite a painful one at that. But the adventure was just getting started.
ถึงอาจจะเจ็บตัวไป หน่อย แต่ว่าการเดินทางและการผจญภัยมันจะเริ่ม
Ah, that sound.
เจ็บอ่ะ เสียงนั่นมันเนี่ย บ้าเลย
Ah, my head.
หัวฉัน หัวอะไรก่อนหัว นี่แหละ
When's the bomb dodger getting out of bed?
แล้วถ้าเกิดว่าหมอนั่นตื่นขึ้นมาจะปล่อยเขาไว้เหรอ
Pretty fucking good.
หัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรง ดีเลยนะ
How about I crack my noggin and sleep
จะเกิด อะไรขึ้นเนี่ยถ้าฉันทำหัวฉันแตกบ้างอ่ะ
Month.
ฉันคงจะได้นอนทั้ง อาทิตย์เลยมั้ง
Could always do with a break from your whinging.
เอาจริงๆนะ กูอยู่ไหนเนี่ย checkpoint save ครับ indoor ว่ะ ข้างใน โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับ Repella Fella นะครับผม เป็นเกมที่ <laughs> ผมนึกว่าไม่จะออกแนวฮาหน่อยนะแต่แม่งรู้สึกว่าแม่งค่อนข้างจะตึงอยู่เหมือนกันนะครับแล้วภาพติดเรทก็มีผมน่าจะต้องไปเซ็นเซอร์อยู่ ไม่แน่ใจว่าต้องเซ็นเซอร์ถึงขนาดไหนอะเดี๋ยวผมอาจจะเซ็นเซอร์แค่ว่าตรงมาดูอนาจารแล้วกันนะครับ ส่วน เดี๋ยวไอ้ภาพอะไรที่มันรุนแรงเนี่ย ไว้ดูกัน part หน้าแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ว่าจะติดเหลืองไหมหรือว่าแบบวิดีโอมันจะระเบิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ซีเคียร์เหรอครับผม See ya เจอกันจ้า
All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're